กราบสวัสดีท่านรองคณบดีฝ่ายบริหารนะครับ แล้วก็บุคลากรสายสนับสนุน วิชาการทุกๆท่านนะครับ ก็วันนี้ก็ฝ่ายการการคลังและ ทรัพย์สินนะฮะได้จัดโครงการสัมมนาเพื่อการเรียนรู้เป็นครั้งที่สองนะครับ ในหัวข้อแนวทางปฏิบัติในการเบิกจ่ายเงินนะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองในรอบปีงบประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราทำวางแผนไว้ว่าเราจะจัดสองครั้งแล้วก็สองครั้งตามงบตามตามแผนที่กำหนดไว้นะครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะงานการเงินเรานะคะจะมาอธิบายในเรื่องของแนวทางการปฏิบัติในการเบิกจ่ายเงินนะคะ เราเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ ในเรื่องของ กระบวนการทำงานเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงิน ดูเนื้อหาในในเอกสารอบรมนะคะที่แจกไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะดูหน้าจอก็ได้นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หลังจากที่ทางเพื่อนๆนะคะ ส่งเอกสารขอเบิกจ่ายเงินมาแล้วเนี่ยนะคะ งานการเงินเราเนี่ยก็จะตรวจสอบเอกสารการขอเบิกจ่ายเงินนะคะ ในเบื้องต้นเบิกจ่ายในเรื่องของเอ่อตรวจสอบในเรื่องของอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือว่าเอกสารนั้นต้องผ่านการควบคุมงบประมาณมาแล้วนะคะ ว่ามีงบประมาณรองรับหรือไม่นะคะ สองนะคะจำนวนเงินที่ขอเบิกถูกต้องและสอดคล้องกับเอกสารอ้างอิงที่แนบมาหรือไม่นะคะสาม การขอเบิกจ่ายนั้นเป็นไปตามประกาศระเบียบหรือว่าหลักเกณฑ์ของวิทยาลัยนะคะ ข้อที่สี่นะคะจะต้องผ่านการพิจารณาตรวจสอบโดยผู้จัดการฝ่าย และลงนามกำกับมาแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ในกรณีที่เอกสารการขอเบิกนั้นเป็นบันทึกข้อความเนี่ยท่านคณบดีจะต้องลงนามอนุมัติมาแล้วด้วยนะคะ ทีนี้ว่าถ้าเอกสารส่งมาแล้วเนี่ยไม่ถูกต้องเข้าหลักเกณฑ์ที่บอกไปข้างต้นแล้วนะคะ การเงินก็จะขอจะต้องส่งคืนนะคะ ส่งคืนให้กับผู้ขอเบิกเพื่อไปแก้ไขให้ถูกต้อง ขั้นตอนต่อไปนะคะ ในกรณีที่การขอเบิกจ่ายเงินนั้น จำนวนเงินเกินกว่า สองพัน บาทนะคะ รวมทั้งเงินยืมทดลองด้วยนะคะ ทางงานการเงินก็จะทำการจัดทำใบสำคัญจ่ายนะคะ แล้วก็เช็คหรือว่าใบถอนเงินนะคะ หลังจากเจ้าหน้าที่การเงินจัดทำแล้วเนี่ยก็จะส่งให้หัวหน้างานการเงินเนี่ยตรวจสอบในเบื้องต้น เมื่อเอ่อเรียบร้อยแล้วก็จะส่งให้ผู้มีอำนาจลงนาม ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งและลงนามนะคะ ทั้งนี้เนี่ยนะคะผู้มีอำนาจลงนามเนี่ยจะต้องลงนามให้ครบตามเงื่อนไขการสั่งจ่ายที่วิทยาลัยเรากำหนดไว้นะคะ ก็คือ สองในสี่ท่าน จึงจะสามารถสั่งจ่ายเช็คหรือว่าถอนเงินได้นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยผู้มีอำนาจลงนามที่จะเซ็นเนี่ยนะคะโดยปกติแล้วเราจะมี ยืนพื้นเลยนะคะท่านแรกก็คือเป็นผู้จัดการฝ่ายการคลังและทรัพย์สินนะคะลงนามในเรื่องของการตรวจสอบกระบวนการและเอกสารทั้งหมดในการขอเบิกจ่าย และก็ลงนามในฐานะผู้มีอำนาจลงนาม ด้วยนะคะท่านที่สองก็คือคณบดีนะคะท่านจะลงนามอนุมัติ การขอเบิกจ่ายใช้เงินวิทยาลัยและลงนามในฐานะของผู้มีอำนาจลงนามนะคะ แล้วก็การลงนามเนี่ยนะคะจะต้องลงนามให้ครบ เงื่อนไขการสั่งจ่ายสองในสี่ท่านถ้าหากว่าลงนามไม่ครบสองท่านเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น นะคะก็คือว่าจะไม่สามารถถอนเงินจากธนาคารได้ แล้วในกรณีที่สั่งจ่ายเช็คออกไปเนี่ย เช็คนั้นๆจะไม่สามารถเอาเข้าบัญชีหรือขึ้นเงินได้หรือว่าเช็คเด้งนั่นเองนะคะมาดูขั้นตอนต่อไปขั้นที่สี่นะคะหลังจากที่ผู้มีอำนาจลงนามท่านคณบดีลงนามเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยถูกต้องตามเงื่อนไขแล้วเนี่ยในกรณีที่ขอเบิกเป็นเงินสดนะคะ เจ้าหน้าที่การเงินเนี่ยก็จะไปติดต่อสถาบันการเงินเพื่อเบิกถอนแล้วก็รับเป็นเงินสดมานะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะในกรณีที่เราจ่ายเงินให้ซัพพลายเออร์นะคะซัพพลายเออร์ก็คือบริษัทร้านค้าหรือว่าบุคคลต่างๆที่เราสั่งซื้อสั่งจ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะเอ่ออยู่ในหลักเกณฑ์ที่ไม่ได้รับการยกเว้นในเรื่องของการหักภาษีณที่จ่ายนะคะ เอ่อเจ้าหน้าที่การเงินก็จะจัดทำหนังสือรับรองภาษีหักณที่จ่ายนะคะ เสร็จสิ้นกระบวนการหนึ่งถึงห้าแล้วเนี่ยเราก็จะจ่ายเงินให้ผู้รับเงินนะคะเวลาเราจ่ายเงินให้ผู้รับเงินเนี่ยเราก็ต้องแลกกับหลักฐานการจ่ายเงินกลับมาโดยที่ต้องตรวจสอบหลักเอ่อตรวจสอบหลักฐานการจ่ายเงินให้ถูกต้องด้วยทั้งจำนวนเงินและรายละเอียดนะคะหลักฐานการจ่ายเงินหมายถึงอะไรบ้าง หลักฐานการจ่ายเงินก็คือใบเสร็จรับเงิน บิลเงินสด ใบแจ้งการจ่ายเงินหรือว่าใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินซึ่งการใช้เนี่ยก็คือจะแล้วแต่กรณีนะคะซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวเราจะไปพูดกันต่อภายหลังอีกเช่นกันนะคะ สุดท้ายนะคะกระบวนการที่เจ็ดนะคะหลังจากที่เราดำเนินการทั้งข้อหนึ่งถึงข้อหกเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะส่งใบสำคัญจ่ายรวมทั้งเอกสารทั้งสิ้นเลยนะคะให้หัวหน้างานการเงิน ตรวจสอบก่อนว่าเอกสารทุกทุกทุกชิ้นเอ่อทุกๆอย่างเนี่ยครบถ้วนถูกต้อง หรือไม่การเบิกจ่ายให้ให้ผู้รับเงินเนี่ยเป็นไปตามการขอเบิกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะส่งให้งานบัญชีเพื่อเก็บเอกสารแล้วก็ดำเนินการด้านงานบัญชีต่อไปนะคะ ทีนี้ ทิ้งประเด็นไว้นิดนึงนะคะว่าทำไมทำไมงานการเงินเราถึงต้องมาชี้แจงกระบวนการทำงานให้เพื่อนๆทราบนะคะ กระบวนการต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราต้องการจะสื่อนะคะแล้วก็ทำความเข้าใจกับเพื่อนๆว่าหลังจากที่เรารับเอกสารการขอเบิกจ่ายมาแล้วเนี่ยเรามีขั้นตอนที่ต้องดำเนินการ ต่ออย่างไรบ้างแล้วต้องใช้เวลาระยะเวลายังไงนะคะ จึงจะขอความร่วมมือกับเพื่อนๆทุกคนนะคะว่าเวลาส่งเอกสารมาขอมาขอเบิกเงินหรือขอเบิกจ่ายเงินเนี่ยให้เผื่อเผื่อเวลาให้กับฝ่ายการคลังเราทำงานด้วยนะคะไม่อย่างนั้นมันจะไม่ทำไม่ทัน นะคะแล้วก็ในกรณีที่การส่งเอกสารเบิกเงินมาในเรื่องของประเภทด่วนฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะคะฝ่ายเราก็ต้องขอ พิจารณาอนุโลมให้เป็นกรณีกรณีไปนะคะเพราะว่าเพราะว่าในฝ่ายเนี่ยจะมีงานอื่นๆที่เรารอคิวงานรอคิวกันอยู่แล้วต่อคิวที่ต้องทำอยู่แล้วนะคะทั้งเรื่องงานเบิกจ่ายของแต่ละฝ่ายของทั้งวิทยาลัยนะคะแล้วก็งานในฝ่ายเองนะคะเรื่องการลงทุนการดูแลเงินในบัญชีธนาคารต่างๆหรือว่างานในมหาลัยที่สั่งมาให้วิทยาลัยส่งข้อมูลให้อะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะถ้าเพื่อนๆให้เวลากับฝ่ายการคลังเนี่ย มากเท่าไหร่เราจะมีเวลาในการตรวจสอบความถูกต้องความละเอียดรอบคอบความถี่ถ้วนมากขึ้น จะได้ไม่ต้องไปมีผลกระทบหรือว่ามีปัญหาภายหลังกับตรวจสอบภายในแล้วก็ตรวจสอบภายนอกในเรื่องของการจัดทำงบการเงินในภายหลังนะคะ วิทยาลัยเรานะคะแต่งตั้งผู้มีอำนาจลงนามสั่งจ่ายเงินสั่งจ่ายเช็คสั่งจ้างสั่งซื้อหรือก่อหนี้ผูกพันของวิทยาลัยเนี่ยทั้งหมดสี่ท่านนะคะเวลาเราลงนามในเช็คหรือใบถอนเงินต่างๆเนี่ยจะต้องลงนามให้ครบ ตามเงื่อนไขที่วิทยาลัยกำหนดไว้ก็คือสองในสี่ท่านนะคะ ทั้งสี่ท่านนี้ก็คือได้แก่นะคะท่านแรกนะคะศาสตราจารย์ดรสมคิดเลิศไพฑูรย์ก็คือท่านอธิการบดีนะคะท่านที่สองคือรองศาสตราจารย์ดรโกวิชาวิทยาพงศ์นะคะท่านคณบดีท่านที่สามนะคะดรภาวินสิริประภานุกูลนะคะรองคณบดีฝ่ายบริหารท่านที่สี่นะคะคุณอนันต์ตุลาธิภากุลนะคะผู้จัดการฝ่ายการคลังและทรัพย์สินนะคะ ในกรณีที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้มีอำนาจนะคะท่านใดท่านหนึ่งเนี่ยจะต้องดำเนินการแต่งตั้งผู้มีอำนาจใหม่ทั้งชุดนะคะทั้งสี่ท่านใหม่นะคะอาจจะเป็นท่านเดิมก็ได้อาจจะมีเปลี่ยนแค่หนึ่งท่านอะไรแล้วแต่กรณีนั้นนะคะ แล้วก็หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงผู้มีอำนาจแล้วเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการแจ้งการเปลี่ยนแปลง กับสถาบันการเงินทุกๆแห่งที่วิทยาลัยเราทำธุรกรรมทางการเงินด้วยทั้งทั้งเรื่องการเงินและการลงทุนต่างๆนะคะให้ทางสถาบันการเงินทราบว่า ผู้มีอำนาจลงนามณปัจจุบันนั้นคือใคร นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงนะคะแนวทางการปฏิบัติการเบิกจ่ายเงินเนี่ยเรามาทำความรู้จักมาทำความเข้าใจกับแบบฟอร์มงานการเงินกันก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะว่าจะต้องใช้ในกรณีใดบ้างนะคะแบบฟอร์มแรกนะคะ ใบเงินยืมทดลองนะคะ ใบเงินยืมทดลองเนี่ยจะใช้สำหรับการขอเบิกเงินยืมทดลองจ่ายล่วงหน้านะคะ สำหรับค่าค่าใช้จ่ายที่จำเป็นที่จะต้องใช้จ่ายหน้างานนะคะ เดี๋ยว ให้คุณตุ๊กอธิบายรายละเอียดการกรอกแบบฟอร์มนะคะ
แบบฟอร์มใบเงินยืมทดลองนะคะ เวลาเพื่อนๆที่จะเบิกเอ่อขอเบิกเงินทดลองนะคะ ต้องกรอกแบบฟอร์มดังนี้นะคะ โครงการนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นงานของ แอล บี สมมติว่ามีการจัดประถมสัมมนานะคะ ก็ต้องใส่ตรงนี้ว่าเป็นโครงการของการจัดประถมสัมมนา ถ้าเป็นงานของศูนย์ ไอ ซี ซี นะคะ เช่นโครงการของ เอ่อ เอส ซี บี วาย เอ พี ก็ต้องใส่ตรงนี้ระบุให้ชัดเจนเพื่ออะไร เพื่อว่าหลังจากที่ผ่านกระบวนการการเงินไปแล้วเนี่ยนะคะ ทางงานงบประมาณแล้วก็งานบัญชีเขาจะได้รับทราบว่าค่าใช้จ่ายที่ขอเบิกเงินตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของโครงการใด วันที่ตรงนี้นะคะ ขอให้ลงวันที่วันที่ท่านกรอกกรอกแบบฟอร์มนะคะ ข้าพเจ้าตรงนี้นะคะ ก็คือผู้ที่ขอเบิกเงินนะคะจำนวนเงินทั้งก้อนที่จะขอเบิกยืมทดลอง วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ตรงนี้เพื่อนๆส่วนใหญ่จะใส่ยังไม่ละเอียดนะคะ ขอให้ใส่ให้ละเอียดนิดนึงว่าเป็นค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง เช่นนะคะ โครงการโครงการหนึ่ง หน้างานที่ต้องเอาไปใช้ เช่นมีค่าเดินทาง หนึ่งพัน บาท ค่าเบี้ยเลี้ยง ห้าพัน บาท ค่าอาหารว่าง สามพัน บาท อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือขอให้ใส่ให้ชัดเจนชี้แจงรายละเอียดเลยว่าเบิกไปเพื่ออะไรบ้างนะคะ ขอรับเงินในวันที่ ตรงนี้นะคะ เราจะสงวนที่ลักษณะที่ว่า ขอให้ระบุวันก่อนใช้เงินจริงแค่หนึ่งวัน เราจะไม่มีการถอนเงินออกมาจากบัญชีล่วงหน้าหลายๆวันนะคะ เพื่อประโยชน์ของวิทยาลัยเองด้วยนะคะ ผู้อนุมัติ ผู้อนุมัติตรงนี้นะคะ ผู้มีอำนาจลงนามอนุมัติตรงนี้ก็คือว่าผู้บังคับบัญชาของผู้เบิกเงินในระดับผู้จัดการฝ่ายขึ้นไปนะคะ ผู้จ่ายเงินก็คือหน่วยงานการเงินจะลงนามเงินที่เราส่ง เอ่อมอบเงินให้นะคะ แล้วก็ผู้รับเงินก็เช่นกันนะคะ กรณีส่งคืนเงิน ในกรณีที่ยืมเงินทดลองไปแล้วเนี่ย มีเงินเหลือจะต้องส่งคืนให้วิทยาลัยนะคะ ก็ให้ติ๊กช่องนี้นะคะ แล้วก็ระบุจำนวนเงินที่ส่งคืน แล้วก็ลงนามผู้ส่งเงิน หลังจากตัวการเงินตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ก็จะลงนามรับเงินให้นะคะ แล้วต้องให้ผู้จัดการผู้บังคับบัญชาระดับผู้จัดการฝ่ายขึ้นไปลงนามรับรองนะคะ กรณีเบิกเพิ่มก็จะเป็นกรณีที่ว่า หลังจากเงินยืมเงินทดลองไปแล้วเนี่ย ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเกินกว่าเงินยืมทดลองนะคะ ก็ต้องระบุเงินที่เกินที่ต้องการเบิกเพิ่มเบิกเพิ่ม แล้วก็ระบุเหตุผลด้วยว่าทำไมนะคะ ส่วนผู้จ่ายเงินกับผู้ลงผู้รับเงินตรงนี้จะไม่ต้องลงนาม พอเสร็จสิ้นกระบวนการแล้วเวลามารับเงินจากการเงินแล้วเราค่อยลงนามกันนะคะ
ค่ะ ต่อด้วยแบบฟอร์มที่สองนะคะ ใบแจ้งการจ่ายเงินนะคะ ใบแจ้งการจ่ายเงินเนี่ยเราจะใช้เป็นหลักฐานในการจ่ายค่าตอบแทนต่างๆให้กับบุคคลนะคะ อย่างเช่นค่าเบี้ยประชุม ค่ากรรมการ ค่าตอบแทนกรรมการสอบ เอ้ย โทษทีค่ะ ค่ากรรมการ ค่าตอบแทนกรรมการต่างๆนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณตุ๊ก อธิบายรายละเอียดการกรอกแบบฟอร์มค่ะ
อ่านะคะใบแจ้งการจ่ายเงินนะคะ มุมขวานี้นะคะหมายถึงว่าให้เราลงวันที่นะคะวันที่ที่เราจ่ายเงินนะคะ เรียนเรียนนี่คือให้ลงว่าผู้รับเงินนะคะให้ใส่ชื่อผู้รับเงินในกรณีที่มีตำแหน่งวิชาการก็ให้ระบุลงไปด้วยนะคะ รายละเอียดรายละเอียดนี่ขอให้ใส่ให้ชัดเจนนะคะว่าเป็นการจ่ายเพื่อโครงการอะไรถ้าเป็นหลักสูตรก็ให้ใส่หลักสูตรด้วยเช่น เอ็น ที ที สิบเจ็ด หรืออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็จำนวนวันหรือจำนวนชั่วโมงที่จ่ายแล้วก็อัตรานะคะอัตราต่อชั่วโมงต่อวันนะคะแล้วก็อะไรอะวันที่ปฏิบัติงานนะคะให้ระบุให้ชัดเจนทั้งหมดเลยแล้วก็จำนวนเงินจำนวนเงินรวมที่จ่ายทั้งหมดนะคะเป็นตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรซึ่งตรงสองจุดนี้จะต้องตรงกันนะคะ ผู้รับเงินก็คือว่าให้ผู้ที่ได้รับค่าตอบแทนนะคะเป็นคนลงนามรับเงินหรือว่ารับเช็คนะคะลงนามตรงนี้นะคะ
ต่อไปเป็นแบบฟอร์มสุดท้ายนะคะ ใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินเนี่ยเราจะใช้เป็นหลักฐานการจ่ายการจ่ายค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถเรียกเรียกใบเสร็จรับเงินหรือบิลเงินสดจากร้านค้าได้ที่เราซื้อนะคะ เพื่อ โทษทีค่ะและจำนวนไม่มากนะคะ อย่างเช่นค่าแท็กซี่ค่าอาหารรับรองการประชุม จากร้านค้าอย่างเช่นค่าผลไม้ค่าขนมอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เชิญคุณตุ๊กอธิบายรายละเอียดการกรอกแบบฟอร์มค่ะ
การกรอกแบบฟอร์มใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินนะคะช่องแรกนะคะวันเดือนปีตรงนี้จะลงกันผิดบ่อยนะคะไม่เอ่อไม่ใช่ลงวันที่ที่กรอกนะคะให้ลงวันที่ที่เราใช้เงินไปนะคะลงวันที่ที่เราใช้เงิน รายละเอียดการจ่าย ในกรณีที่ซื้ออาหารว่างหรือว่าผลไม้ที่เราไม่สามารถเรียกใบเสร็จรับเงินหรือบิลเงินสดได้นะคะให้ระบุด้วยว่าเราซื้อมาจำนวนเท่าไหร่แล้วก็อัตราต่อหน่วยเท่าไหร่นะคะในกรณีค่าแท็กซี่ก็ขอให้ระบุด้วยว่าสถานที่เดินทางเนี่ย จากที่ไหนไปที่ไหนนะคะเอาจำนวนเงิน นะคะแล้วก็ใช้ในโครงการหรือว่าในงานอะไรนะคะเพื่อที่ว่าอย่างที่บอกข้างต้นนะคะงานบัญชีจะได้ไปชาร์จค่าใช้จ่ายถูกว่าจะต้องชาร์จไปที่โครงการไหนนะคะ ยอดรวมนะคะรวมทั้งสิ้นตรงนี้ก็มีปัญหาบ่อยนะคะอย่างเช่นมีรายการเบิกจ่ายหลายรายการบางทีอ่ะสมมติว่าหนึ่งร้อยหนึ่งบาทหนึ่งร้อยสามบาทออกยอดรวมมามันไม่ตรง นะคะตรงนี้รีเช็คนิดนึงนะคะให้ให้ตรงนะคะให้ถูกต้องนะคะและยอดรวม เป็นตัวเลขแล้วก็ยอดรวมเป็นตัวอักษรจะต้องตรงกันนะคะ ข้าพเจ้านี่ก็คือผู้ผู้ขอเบิกเงิน ตำแหน่ง แล้วก็หน่วยงานที่สังกัดว่าฝ่ายอะไรนะคะ แล้วก็ลงชื่อผู้ขอเบิกเงิน ลงวันที่ วันที่ตรงนี้คือวันที่ที่เรากรอกแบบฟอร์มนะคะ ต่างกับข้างบนนะคะ วันข้างบนนี่คือวันที่ที่ใช้เงิน ข้างล่างนี่คือวันที่ที่กรอกแบบฟอร์มนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะเราไปดูหัวข้อต่อไปนะคะเงินยืมทดลองมาดูว่าเงินยืมเงินยืมทดลองเนี่ยความหมายของเงินยืมทดลองคืออะไรนะคะก็คือเงินทดลองจ่ายเบิกล่วงหน้าเพื่อสำรองเป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นต้องใช้ในขณะที่ปฏิบัติงานนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกคล่องตัวในการทำงานและทันทันการต่อการจ่ายค่าใช้จ่ายนั้นๆนะคะอาจจะยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่น การจัดประชุมคณะกรรมการอำนวยการนะคะ ยืมเงินทดลองเพื่อเป็นค่าอาหารรับรองการประชุมนะคะและค่าเบี้ยเบี้ยประชุมโทษทีค่ะ และนะคะการจัดสอบคัดเลือกนักศึกษาก็ยืมเงินจะจะเป็นการยืมเงินเพื่อค่าตอบแทนกรรมการกองอำนวยการสอบนะคะค่าตอบแทนกรรมการสอบและค่าอาหารรับรองกรรมการเป็นต้นนะคะนะคะ หรือไม่ก็ ยืมเงินเพื่อการประชาสัมพันธ์หลักสูตรก็จะเป็นลักษณะที่ว่า ใช้เป็นค่าส่งเอกสารในการประชาสัมพันธ์หลักสูตรต่างๆนะคะค่าเดินทางของเจ้าหน้าที่ไปแจกโบรชัวร์หรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะโอเคอย่างนี้เป็นต้นนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงให้คุณตุ๊กอธิบายวิธีปฏิบัติ การเบิกจ่ายนะคะ
มาดูเรื่องของการยืมแล้วก็การชดใช้เงินยืมทดลองนะคะ ว่าต้องปฏิบัติยังไงบ้างนะคะ การยืมนะคะ ผู้เบิกเงินอาจจะต้องจัดทำแบบฟอร์มการยืมทดลองสองฉบับนะคะ ต้นฉบับนี้ก็คือเพื่อส่งให้งานการเงินนะคะ สำเนานี้คือเก็บไว้ที่หน่วยงานก่อน นะคะ เพื่อที่จะไว้สำหรับเวลาเราชดใช้เงินยืมนะคะ แล้วก็แนบเอกสารก็คือสำเนาโครงการหรือว่าบันทึกที่ได้รับอนุมัติให้จัดกิจกรรมนั้นๆหรือว่าได้รับงบอนุมัติงบประมาณนะคะ แล้วก็เอกสารที่เกี่ยวข้องต่างๆแล้วแต่กรณี อย่างเช่นอาจจะเป็นคำสั่งแต่งตั้งกรรมการ กรรมการสอบวิทยานิพนธ์องค์กรอิสระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยจะต้องให้ผู้บังคับบัญชา นะคะ ระดับผู้จัดการฝ่ายขึ้นไปลงนามเห็นชอบอนุมัตินะคะ เมื่อกี้ที่ได้ชี้แจงในแบบฟอร์มไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ต้องส่งให้งานงบประมาณ นะคะ เพื่อจะควบคุมงบประมาณว่ามีงบประมาณรองรับหรือไม่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นงานแล้วมาถึงเรื่องของการชดใช้นะคะ การชดใช้เงินยืมทดลองต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ก็คือใช้สำเนาใบยืมทดลองนะคะ แล้วก็แนบหลักฐานการจ่ายเงิน หลักฐานการจ่ายเงินคืออะไรบ้างนะคะ ก็คือใบเสร็จรับเงิน บิลเงินสด ใบแจ้งการจ่ายเงิน หรือว่าใบรับรองแทนใบเสร็จรับเงินนะคะ แล้วแต่กรณีนะคะ แล้วก็นะคะให้ให้ผู้บังคับบัญชาระดับผู้จัดการฝ่ายขึ้นไป ลงนามรับรองนะคะในสำเนาแบบฟอร์มเงินยืมทดลอง นะคะก่อนที่จะส่งให้งานการเงินนะคะ และทีนี้การชดใช้เงินยืมทดลองเนี่ยจะต้องชดใช้เงินยืมทดลองหลังจากเสร็จสิ้นงานแล้วเนี่ยประมาณสามวันทำการหากว่าไม่สามารถส่งคืนการเงินในสามวันเนี่ย เอ่ออยากให้ขอให้ชี้แจงกับการเงินว่าเกิดจากเหตุอะไรยังไงนะคะเพราะว่าโดยปกติและตามระเบียบเนี่ยถ้าเงินยืมทดลองเดิมยังไม่ได้ชดใช้เนี่ยจะไม่สามารถยืมก้อนใหม่ได้นะคะ
เดี๋ยวอันอันนี้เสริมนิดนึงนะครับคือปกติเวลาเราทำใบเงินยืมทดลองเข้าใจว่า หลายๆท่านก็เคยทำแล้วเราจะทำสองฉบับถูกไหมครับคือต้นฉบับเนี่ยก็ส่งมาที่การเงินเพื่อตั้งเรื่องเบิกเงินให้นะครับส่วนสำเนาเนี่ยเก็บไว้ที่ตัวเอง ผมไม่รู้ในระบบปฏิบัติเนี่ยไม่รู้เก็บที่ตัวเองหรือฝากใครเก็บก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าว่าเก็บเองหรือเปล่าอันนี้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเตือนบอกบอกเราอยู่แล้วว่าเรายังค้างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้คืนเงินยืมทดลองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาในการปฏิบัติเนี่ยดังนั้นตัวเนี้ยถ้าตัวนี้ยังอยู่ที่เราเนี่ยมันก็เท่าเท่ากับว่าเป็นการบอกเราโดยปริยายว่าเรายังมีภาระที่จะต้องเคลียร์เงิน ที่ยืมมาเนี้ยให้กับทางการเงินนะครับพอเอกสารครบถ้วนก็เอาใบนี้ปะหน้าแล้วก็ส่งคืนไปนั้นเรื่องมันก็จะทั้งหมดก็จะกลับมาอยู่ที่การเงินนะครับก็อย่างที่บอกขั้นตอนก็คือให้ผู้ผู้บังคับบัญชาเนี่ยเซ็นรับรองในสำเนา ใบเงินยืมทดลองมาด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นการตรวจสอบครบถ้วนว่า หลักฐานการเงินที่แนบมาเนี่ยเป็นการจ่ายไปเพื่อการดำเนินงานของวิทยาของวิทยาลัยโดยแท้จริงนะครับก็ผู้บังคับบัญชาก็เซ็นรับรองมาแล้วก็ส่งมาที่ทางการเงินนะครับให้เขาเคลียร์นะครับ โอเคครับ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นเงินเงินสดย่อยอะค่ะ เงินสดย่อย หลักเกณฑ์ของการจ่ายเงินจากเงินสดย่อยก็จะมีดังนี้นะคะ เบิกเงินยืมทดลอง หรือค่าใช้จ่ายจำนวนเงินไม่เกิน สองพัน บาทนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ค่าตอบแทนกับการสอบคุมสอบนะคะ หรือกรณีที่ซื้อวัสดุนะคะ จะต้องเข้าหลักเกณฑ์ โดยที่ว่าวัสดุวัสดุตัวที่เราจะซื้อเนี่ยไม่มีในสต็อกนะคะ ซื้อด้วยความจำเป็นเร่งด่วนนะคะ และซื้อเป็นจำนวนน้อย อ่าอย่างเช่นของที่ระลึกอ่าโดยที่เราได้รับคำสั่ง ด่วนมาเลยจากอาจารย์หรืออะไรก็ว่าไปนะคะ ซึ่ง เราผ่านกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างไม่ทัน เราก็สามารถที่จะสำรองจ่ายไปแล้วก็เอามาเบิกได้นะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ และเอกสารนะคะที่จะต้องใช้ ในการประกอบเบิกเงินสดย่อยนะคะ ได้แก่หลักฐานการจ่ายเงินนะคะสำเนาโครงการ หรือบันทึกที่ได้รับอนุมัตินะคะ เอกสารที่เกี่ยวข้อง เอกสารที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีก็อย่างเช่นอ่าอย่างเมื่อกี้ถ้า ค่าค่าตอบแทนกรรมการคุมสอบนะคะก็จะเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรนะลายใบแนบใบเซ็นชื่อของผู้ปฏิบัติงานหรือผู้คุมสอบนั่นนั่นเองนะคะและสุดท้ายนะคะผู้บังคับบัญชาระดับผู้จัดการขึ้นไปจะต้องลงนามกำกับทุกครั้งนะคะ และเอกสารนะคะต้องส่งให้งานงบประมาณเพื่อควบคุมประมาณงบประมาณก่อนหลังจากนั้นก็ส่งให้ผู้จัดการฝ่ายการคลังเพื่อพิจารณาเบิกจ่าย ในฐานะผู้ ในฐานะผู้จัดการฝ่ายการคลังและผู้มีอำนาจสั่งจ่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างใบเสร็จรับเงินและบิลเงินสดกันนะคะว่ามีรายละเอียดสำคัญอะไรบ้างนะคะเชิญคุณปุ๊กค่ะ
อ่านี่นะคะเป็นตัวอย่างใบเสร็จรับเงินที่ถูกต้องนะคะ ใบเสร็จรับเงินจะต้องเป็นต้นฉบับเท่านั้นนะคะสำเนาใช้ไม่ได้นะคะต้องเป็นต้นฉบับใบเสร็จรับเงินนะคะแล้วก็ จะต้องมีระบุ ผู้ขายนะคะชื่อร้านหรือว่าชื่อบริษัทผู้ขายแล้วก็ที่อยู่นะคะ แล้วก็นี่คือผู้จ่ายเงินก็คือชื่อในนามของวิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ตรงนี้เน้นย้ำเลยนะคะว่าจะต้องเอ่อเขียนให้ถูกนะคะถ้าตัวอักษรใดตัวอักษรหนึ่งผิดไปไม่ผิดเพี้ยนไปจากนี้จะต้องส่งแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ วันที่วันที่ตรงนี้ก็คือเป็นวันที่ที่เราได้ซื้อสินค้าหรือว่าซื้อบริการมานะคะ รายการนะคะรายการจะต้องเอ่อระบุชัดเจนว่าเราซื้อรายการสินค้าหรือบริการอะไรจำนวนเท่าไหร่นะคะและราคาต่อหน่วยเท่าไหร่นะคะ ลงมาข้างล่างนี่นะคะ คือยอดรวมของรายการทั้งหมดนี่นะคะยอดรวมอันนี้คือจำนวนเงินที่เพื่อนๆจะขอเบิกถูกไหมคะเป็นตัวเลขและตัวอักษรซึ่งตัวเลขและตัวอักษรนี้ยอดจะต้องตรงกันถ้าไม่ตรงกันก็ผิดต้องแก้ไขนะคะ ผู้รับเงินทางร้านจะต้องลงนามผู้รับเงินว่าได้รับเงินจากเราจริงนะคะ ต่อไปนะคะบิลเงินสดนะคะ บิลเงินสดจะต้องมีระบุชัดเจนว่าเป็นบิลเงินสดนะคะซึ่งจะต้องเป็นต้นฉบับเช่นเดียวกันนะคะใช้สำเนาไม่ได้นะคะ แล้ว การเขียนบิลเงินสดเนี่ยบางทีเขาไม่ใช่ใช้วิธีพิมพ์ใช้วิธีเขียน ปากกาน้ำหมึกเนี่ยจะต้องเป็นหมึกสีเดียวกันนะคะแล้วก็ต้องเป็นลายมือคนเดียวกันนะคะเท่านั้น ข้างบนนี้นะคะก็คือร้านผู้อะไรผู้รับเงินนะคะคือร้านค้าที่เราไปซื้อมานะคะตรงนี้นะคะเราอนุโลมได้สามอย่างอย่างแรกก็คือว่าทางร้านอาจจะมีตรายางนะคะใช้ตรายางทางร้านประทับ นะคะถ้าไม่มีอาจจะใช้วิธีการเขียน ซึ่งจะต้องอย่างที่บอกนะคะลายมือและน้ำหมึกต้องเดียวกันเดียวกันทั้งแผ่นนะคะหรือถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้นามบัตรของทางร้านแนบมาได้นะคะเพื่อจะให้เราสามารถตรวจสอบได้ว่าซื้อมาจากร้านจริงๆไม่ได้ว่าเมคเอกสารขึ้นมานะคะ มาที่นามผู้จ่ายเงินนะคะก็เช่นเดิมนะคะต้องสั่งจ่ายในนามของวิทยาลัยนวัตกรรมมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เท่านั้นนะคะถ้าผิดตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องส่งแก้ไขห้ามผิดเพี้ยนนะคะที่อยู่น่ะ พออนุโลมได้บ้างถ้าเกิดว่าเกิดว่าทางร้านไม่ได้เขียนที่อยู่ตรงนี้ให้อนุโลมได้บ้างนะคะ วันที่ก็คือวันที่เราซื้อของหรือว่าวันที่เราจ่ายตังไป รายการสินค้าหรือบริการนะคะต้องระบุจำนวนรายการแล้วก็ราคาต่อหน่วยชัดเจนนะคะแล้วก็ออกยอดของแต่ละรายการ ยอดรวมยอดรวมจะต้องถูกต้องตรงกับแต่ละการบวกบวกกันลงมานะคะแล้วก็จำนวนเงินเป็นตัวเลขและตัวอักษรก็ต้องถูกต้องตรงกัน นะคะแล้วก็ผู้รับเงิน นะคะทางร้านจะต้องลงนามผู้รับเงินด้วยนะคะ
ค่ะต่อไปนะคะ การขอเบิก การขอเบิกโดยใช้บันทึกข้อความนะคะ เรามาดูว่าในการขอเบิกการใช้บันทึกข้อความเนี่ยจะต้องแนบเอกสารอะไรบ้างนะคะอย่างอย่างเช่นหนึ่งนะคะสำเนาโครงการที่ได้รับอนุมัตินะคะและเอกสารที่เกี่ยวข้องอ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนที่จะส่งเรื่องให้งานการเงินนะคะจะต้องเจ้าของเรื่องเนี่ยจะต้องดำเนินการอย่างหนึ่งนะคะให้ผู้จัดการฝ่ายนะคะพิจารณาตรวจสอบและลงนามกำกับนะคะสองแล้วก็ต้องส่งเรื่องให้งานงบประมาณเพื่อควบคุมงบประมาณนะคะและสุดท้ายเลยนะคะต้องเสนอเรื่องคณบดีเพื่อพิจารณาอนุมัตินะคะ และเมื่อ กระบวนการเสร็จสิ้นตามที่กล่าวไว้ข้างต้นแล้วเนี่ยเมื่องานการเงินรับรับเรื่องมาแล้วเนี่ยก็จะเข้าสู่กระบวนการการเบิกจ่ายของงานการเงินต่อไปนะคะ